ย่างไปเห็นบ่ ไปเบิ่งตั๊กแตน คันนอนบ่หลับว่า ย่างไปเบิ่ง ไต่ตั๊กแตนจักคราวนั่น บ่ได้มาทอดกินบ่ ตั๊กแตนหลังครัวนี่ เออหลังบ้าน ป่าอยู่ข้างเรือน ไปหาได้นั่น มาคั่วกิน <laughs> มันสิมีบ่แค่นั้นล่ะ ป่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันรก คันคันบ่อันนั้นว่า คันมันสิไปอยู่ คันคันบ่มันก็นอน <laughs> คร้าน คันบ่มันก็บ่ไป ไฟหม้อแบตก็ชาร์จไว้ล่ะ คันบ่มีก็บ่ไปนะ เออคันคร้านก็บ่ไป ได้ได้ก็สิย่างไปเบิ่งอยู่ บัดห่ามันมี <laughs> เสียงผู้ใดวะ ยังมาขายกับข้าวบ่ อื้อ เจ้าขายกับข้าวบ่ กับข้าวแพง อื้อ เปลี่ยนปาทังก้า บ่ทันสาดไฟใส่ เต้นดุงเด็งเด็งอยู่ โอ้ เข้าท่าแล้วเว้ย จับเอาแล้วบาดนี้ ใส่ขวดก็ได้นะ จับใส่ขวดโค้ก คันมันหลายหลายก็ จับบ่ไหวก็พอตั่ว เอาพอกินซื่อนะ คันมันหลายหลายก็คร้าน ปล่อยมันนำ <laughs> เออ ให้มันแพร่พันธุ์ โอ้ตาเสียวๆเลย ตาฟาง มันมืดเลย อื้อ นี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อีกสามมื้อสิ้นเดือน โอ้คันหัว ให้อยู่ว่าตอม ตอมหัว สาผมคือคันอีกแล้ว ผมใส่ซาเลย สาไปแล้วสาแล้วคันดู คันน้ำหนังมัน